เนี่ยอ๋อ อากาศแจ่มใสมากๆเลย เออโอ้ย บิดตัวบิดตัว เช้าละไปดูบรรยากาศยามเช้าหน่อยดีกว่า โอ้โห creeper เออ อย่างน้อยข้างนอกมันก็อาจจะมีอะไรให้เราได้อยู่ วันนี้ ปวดเนื้อปวดตัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่า ยังไม่ได้ทำคอกสัตว์เลยเจ๊ แป๊บนะ ต้องทำคอกสัตว์ด้วยนี่หว่า อืม อันนี้เป็นรั้ว เอารั้วสีนี้มาแล้วกันนะ เอามาสิบห้าอัน อันนี้มา สองอัน ไปไปอันนี้ โอเค ประมาณนี้สำหรับของ เอ้ย ลืมชุดเกราะ เราต้องใส่ด้วยนี่หว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ ไม่น่ารัก แล้วก็อาวุธ ขออาวุธกากๆก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ๊งแล้วก่อนโอ้โห เจ๊งไม่ว่า พังขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไม่น่าใช้ได้ โอเค โอ้ อันนี้ขอเก็บไว้ในตัวก่อนแล้วกัน ไอโควิดที่มันจะหายได้ยัง ชีวิตกูไม่มีอะไรให้ทำ โอ้โห เห็นแล้วไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย creeper ดู ดูมัน ดูมัน นั่นน่ะ creeper โอ้โห ไอตัวเขียวๆน่ะ มาจากไสน่ะ โอ้โห แมงมุม ถ้าเราไม่ได้ยุ่งกับมัน แต่มันก็ไม่ยุ่งกับเราหรอก เฮ้ย เราจะทำโคกสัตว์ยังไงอะ เฮ้ย ทำข้างๆตรงนี้ก็ได้มั้ย ไม่เป็นไร เรามีชุดก่อนแล้ว มันอยู่ตั้งไกล โอ้โห แต่ฉันจะตายก่อนเจ๊ อันซะด้วย โอ้โห ทำไมมันโบอย่างนี้อ่ะ กวงมาก นี่แล้วล่ะ ขอหน่อยละกัน อ่า ได้ของฟรี <laughs> มาอุดรู อุดรู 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 อ่า หมดพอดี นี่แหละคือขุด อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปอันนี้ก่อน ได้ของฟรีกะ โอ้ย ขุดยากเย็นจริงๆ โอ้โห หิมะตกเยอะมาก โคตรเยอะ บ่อยดี ไม่ใช่โคตรเยอะ โคตรเยอะมันคืออะไร อุ้ย ตอนนี้นะคะทุกคน เรารู้สึกว่าเราอะยังแบบ อยู่กับอาการหนาวแล้วมันรู้สึกหนาว หนาวของปลอม ตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่มีศัตรูเข้ามาใกล้เราอะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่นี่ <laughs> โอเค ไป อือหือ มันเยอะซะเหลือเกิน ทำคอกสัตว์ไว้ตรงนี้ดีกว่า และอีกอย่างน้องสัตว์ก็จะไม่หนีเราด้วยอ่ะ มันลอย อ๋อ โอ้ย ไม่นะ ตายแน่เลยอะ โคตรนานเลย ใครเป็นคนตั้งโฆษณาขึ้นมาเนี่ย โอ้โห จะบ้าตาย ถ้าเกิดฉันตายขึ้นมานะ โห อะไร ไม่เข้าใจ ไม่ได้ผมฟรี ดีเหมือนกันนะ โห ได้มาเก้าก้อนเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ดีเวอร์ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ชึบชึบข้างในควรลบออกนะ อ้าว เรามีข้าวไม่ใช่เหรอ นั่นสิ เฮ้ย โอ้โห โคตรเยอะพระเจ้าช่วย ได้มากี่ชุดนั่นเนี่ย โอ้โห ได้มาสามชุดละ โคตรเยอะเลย อืม อืม ต้องไปหาดินมาอุดอีกแล้วเนี่ย ไปขุดหิน ไปขุดหิน ขุดเอาหินบ้านแป้ดิ ไปเอา ไปเอาดิน เออ ขุดดินมา โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพออะไรนะ ไม่ต้องเอาหมดหรอก เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ โห มีตัก มีอีกหลายพื้นที่อ่ะ ขออุดก่อนแป๊บ เฮ้ย เปิดทำไมล่ะ โห แต่ตัวแล้วก็มานี่แย่เลยนะ โห ได้มาสี่ชุดละ โอเค นี่คือข้อสัตว์ของฉัน โล่งอก แล้วก็กลับบ้านเพื่อไปเก็บของ โอ้ย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่ของฟรี โอ้ย ฉันจะเข้าบ้าน เข้าบ้านหิมะของฉัน มันไม่ใช่หิมะหรอก มันคือพรม แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นบล็อกหิมะเนี่ย คือแบบละล้มละลายเหมือนบ้านอันนั้นอะแต่ว่ามันทำเป็นคอกแล้ว <gasps> อุ๊ย นี่ไง ลืมเลย ขอเก็บก่อนละกันนะ ขอเก็บก่อนแป๊บ ไป ไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหม เฮ้ย อย่าเปิดดิ อย่าเปิดดิ รำคาญ เฮ้ย ชิบหายละ มันนี่เอาเนื้อมาให้ฉัน โอ้โห วิ่งวิ่งโคตรไว มันนี่เลย โอ้โห ดีนะได้เนื้อมา หิวพอดี โอ้ย เก็บของต่อ ใกล้มืดแล้วแฮะ ทำไงดีเอสกิโมของเรา อืม อันนี้ อาหาร แล้วก็อีกอย่างก็คือหมวดสัตว์ เอาวัวมาอีกตัวหนึ่ง มันผิดพลาดไปตัวหนึ่ง นี่ อ่า ได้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  ได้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  อ้าว ลืมอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่ต้องให้มันกินก็ได้ โอ้โห ไปหมดแล้วไง นอนก่อนดีกว่า โอ้ เช้าแล้ว อะ คืออะไรวะ ตัดฟันแล้วมั้ง คิดถึงเหลือเกินเลย ไม่มีทางหรอกนะ อ่า โอ้โหแคบมากเลยพระเจ้าช่วยยอดเชียบ เฮ้ยออกไปดิ โอเค ไม่แห่ ไอ้พวกนี้ ไป เก็บของ อืม เผาอาหารหน่อยดีกว่า ของลับของลับ แล้วจะจะปิดทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็เอาของไปเก็บอีกโอ้ย ตายตายตายฉัน ยู อาหารโคตรเยอะอุ้ยมีแอปเปิลทองด้วยแอปเปิลทอง ขอเป็นสักครึ่งอันก็พอละ ไม่เอาดีกว่าเอาไปสิบอันก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็เอาเนื้อไปด้วย เออเอาเป็น เนื้อปลาไม่เอาอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องแมว แต่ว่าเอาเนื้อปลาแดงดีกว่า สิบอันก็พอเฮ้ยอันนี้ไปอันนี้ โอเค เอา โอเค รอเผาเสร็จนะจ๊ะ เก็บของเหมือนเดิม เฮ้ยเอาไปเก็บทำไมล่ะ เออเฮ้ย อ่า ยานี่ก็ดีเหมือนกันนี่อ่ะโอเค คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะเจอ โอ้โห เต็มเลย โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาต่อ part ที่สองนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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  ไปเลย